สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับ ก็มีรถน่าใช้งานมาแนะนำกันนะครับ ที่หลายคนถามไถ่กันเข้ามานะครับ กับคันก่อนที่ผมรีวิวไปนะครับคันสีฟ้านะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ คันนี้นะครับเพิ่งได้มาเลยนะฮะสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างตัวถังต่างๆ เดี๋ยวรีวิว ให้ทุกคนได้เห็นทุกซอกทุกมุมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่นะครับ รถกลางเก่ากลางใหม่นะครับ ผมเอามารีวิว ให้ทุกคนได้เลือกชมกันทุกคันนะครับ จะได้เห็นทุกซอกทุกมุม ของรถแต่ละคันนะครับนะก็จะมี เทคนิคการดูรถนะครับมาฝากกันนะครับนะครับ ในแต่ละรุ่นก็ ดูรถไม่เหมือนกันนะครับนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดดูตรงไหนนะครับ ก็จะมี ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ทุกคนได้ดูรถเป็นนะครับ ไม่โดนหลอกนะฮะนะครับ นะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ ห้องเครื่องนะครับ แล้วแม้กระทั่งพา ขับนะครับ เรามาเช็คช่วงล่าง เช็คเกียร์ เช็คอัตราเร่งต่างๆนะครับ มาครับ มาดูด้านหน้าของตัวรถนะครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับ อ่า เดี๋ยวบอกกันก่อนนะครับนะ รถคันนี้นะครับ เป็นรถ Toyota Hilux นะครับ Mighty X นะครับ เป็นรุ่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เป็นพวงมาลัย power แท้โรงงานนะครับ คันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัย power แท้โรงงานนะฮะ สภาพนะครับ โดยรวมนะครับ หน้าเดิมนะครับ ท้ายเดิมนะครับ รอบคันเดิมเดิมเลยนะครับ ไม่เคยชนหนักมาเลยนะครับ ก็จะมีสีสันนะครับ ต่างๆ ตรงไหนมีรอยอะไร เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ยางดี อันนี้ได้ล้อแม็กนะครับ รถคันนี้น่าใช้ที่สุดนะครับ ก็ เป็นรถ ผู้ชายนะครับ พี่ผู้ชายนะครับ เจ้าของรถเก่า เจ้าของเก่าคันนี้นะครับ ที่ผมไปซื้อมา ก็ดูแลรถดีนะครับ รถขับดีนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ นะ มาดูนะครับ ผิวพรรณด้านนอกนะครับ ของตัวรถนะครับ นี่ฮะ ดูเลยครับ ด้านหน้าของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ กระจังหน้านะครับ ไม่แตกนะครับ ไม่แตกก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ สภาพโดยทั่วไปไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ด้านหน้ารถนะฮะ เนี่ย การขูดการขีดการเบียดไม่มีเลยนะฮะ ส่วนฝากระโปรงก็จะมีรอยบ้างนะครับรอยบ้างก็เป็นรอยน่าจะเป็นรอยไก่นะครับนี่รอยไก่ชนมั้งฮะ ขึ้นรถนะครับนิดหน่อยๆนะครับ แก้มนะครับ แก้มนะฮะรถคันนี้เดิมนะครับแต่ว่าสีก็ไม่ได้บางนะครับรถก็จะไม่ได้บางหรอกนะครับก็จะมีบางมีหนาบ้างเราเคยเก็บสีมาน่าจะเป็นพวกริ้วรอย ก็มีลักยิ้มอะไรพวกนี้เขาน่าจะเก็บกันมานะครับนะครับ นี่รอยถลอกพวกแก้มพวกนี้นะครับ แต่เดิมซับในเดิมเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับตัวนี้ก็มีโลโก้ครบเลยเป็นตัว Hilux นะครับ power steering เป็น power เป็นพวงมาลัย power โรงงานนะครับ ก็สีก็จะมีย่นนี่ฮะนี่ครับผมไม่ดูทุกจุดเลย สีมีรถมีย่นนะครับ นี่ครับสภาพแม็กนะฮะ เป็นแม็กสิบเจ็ดนะครับยางดี นะครับสภาพยางดีใช้ได้อีก สองสาม ปี แน่นอนนะครับ ภาษี นะครับ ภาษีหกห้าตุลานะครับยังไม่ขาดนะครับ ยังไม่ขาดนะครับสภาพหลังคา สวยนะครับ อ่าหลังคาตัวรถสวย พวกนี้ครับริมพวกนี้ไม่มีผุนะครับ ไม่มีผุ นี่ ไม่มีผุประตู นี่ ประตู ริ้วรอย ไม่มีเลยครับมีนิดๆหน่อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆตรงนี้มีหน่อยนึงนะครับ นี่นี่เลยมาดูตะเข็บนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ค มาดูตะเข็บเม็ดอาร์คนี่ครับไมตี้ก็จะดูตรงนี้ก่อนนะครับแถวหลังคา นะครับตรงนี้เม็ดอาร์คชัดเจน นะครับ ฉีดพวกนี้นะครับก็จะเป็นรอย ตรงนี้นะครับไมตี้หนึ่งสองนะครับแล้วมีรอยยาแนวตรงนี้นะครับ ของเดิมโรงงานนะครับนี่อันนี้มียาแนวตรงนี้อ๋อ นะครับลงไปข้างล่างตรงนี้ปกติแล้วไมตี้เขาจะชอบผุตรงนี้นะครับนะแต่รถคันนี้ไม่เคยผุนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับ ดึงยางให้ดูแต่ว่าตรงนี้จะไม่เห็นกระเข็บนะครับเพราะว่า มันจะมีตัวหุ้มนะครับ คานเอพิล่าตรงนี้อยู่นะครับ ตรงนี้ ตะเข็บเดิมนะครับไม่น่าเดิมเรามาดูสังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับน็อตกรประตูนะครับไม่เคยขันเคยแกะนะครับนี่ร่องบูนี้สันคม เดิมหมดเลย นี่ ชายล่างนะครับ ชายล่างเดิมๆเลยนะครับทุกซอกทุกมุมดูซอกตรงนี้ครับ นี่ ซอกเดิม ไม่มีปั้นมาไม่เคยแกะเลยนะครับ คันนี้ก็จะมีเครื่องเสียงด้วยครับเป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่นะมีแผงซาวลำโพงดัง ทุกดอกนะครับ เราพาไปดูข้างนอกกันก่อน นะ ไล่มาตรงแคปนะครับแคปแคปแคป อ่าก็มีตรงนี้นะครับ สีที่มันแตกมานะครับ แตกมาก็จะมีบางนะครับเออมีหนามีหนา หนา หนา อ่าบางนะครับ มีหนาไม่บางผสมกันไปนะครับแต่รถได้เดิมนะตะเข็บเดิม เนี่ยทุกซอกพวกนี้ นะครับ ทุกซอกพวกนี้นะครับ เนี่ยรถทำสีมาน่าจะสองสามรอบนะครับหลายรอบแล้วกันนะครับ หลายรอบ แต่รถมีความเดิมมีตะเข็บให้เห็นว่ารถไม่เคยโดนมานะครับ มาดูในส่วนของท้ายรถนะครับ ท้ายรถกรพวกนี้นะครับกรสองตัว ล็อกล็อกดีนะครับล็อกดีนะครับเปิดสองข้างดันออกมานี่ง่ายๆสภาพแม็กไลเนอร์สวยกิ๊บ แม็กไลเนอร์สวยกิ๊บเลย นะฮะ ครับ มาดูตะเข็บด้านข้างนะครับความเดิมมีอะไรบ้างดูตะเข็บครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คมันก็มีโชว์อยู่นะครับนี่ เม็ดอาร์คพวกนี้นะครับไม่ได้ปั้นมาเลย นะครับด้านซ้ายนะครับ ด้านขวา ดูตะเข็บเม็ดอาร์คกันไปนี่ครับ นี่เขาเรียกว่าความเดิมด้านหลังนะครับรถไม่เคยชนมา ตะเข็บเม็ดอาร์คพวกนี้ยังเหลืออยู่ ชายสวยนะครับ ชายไม่ผุนะครับพวกนี้เป็นดินนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ล้างได้ดียังไม่ล้างดี เป็นดินนะครับเป็นดินไม่ผุนะครับดูรอนครับผมเปิดให้ดูรอนเลย รอนสวยไหมล่ะ นี่รอนไม่ยับไม่ เนี่ยไม่บี้ด้วย รอนสวยครับรถไม่มีผุเลยนะครับเวลาปิดกระบะก็ปิดง่ายๆครับดันเข้าไป ล็อก ล็อกแน่น นะครับชายท้ายมาดู มาดูครับ ดูเม็ดอาร์ค เนี่ย ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะ ดูครับดูชายท้าย ท้ายสวยนะครับ ก็สีนี่ครับตามที่เห็นนะครับ ให้ดูหมดเลยครับให้ดูหมดเลยชัดเจน นะครับมาดูฝั่งขวาของตัวรถนะฮะ ดูฝั่งขวาของตัวรถ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็ เป็นไฟท้ายอ่าไฟท้ายโคมดำด้วยกันครับ ก็สวยดีนะ เป็นโคมดำนะครับ นะจะมีบางมีหนาผสมกัน นะครับรถไม่มีหนักมานะครับรถเดิมนี่ครับ ล้อแม็ก ยางดีนะครับคันนี้ก็แฮชซีสวยนะครับไม่มีผุนะไม่ดามด้วยนะ แฮชซีสวยทั้งสิ้นนะครับ ใครหาอยู่คันนี้ผมว่าแนะนำนะครับแนะนำแนะนำอยากให้ให้ทุกคนเอาไปใช้กันคันนี้นะครับ ราคาคันนี้ก็ไม่ได้แรงเลยนะครับไม่แรงไม่แรงเหมาะสมกับราคาแน่นอนครับมาดู ในส่วนของแคปนะครับ คันนี้สวย นะครับสีสันสวย ดูตะเข็บประตูครับ นะครับนี่เห็นไหม ชัดเจนเลยครับชัดเจนนะเจนนะ นะครับ กลอนประตูสติกเกอร์ข้าง นี่ครับสติกเกอร์ลมยางบอกขนาดลมยางมีหมดครบ เม็ดอาร์คด้านล่างนะครับ แผงซาวภายในนะครับ นะ นี่ให้ดูให้หมดเลย ดูรอบคันเลยครับสีสันตัวนี้ผมว่าประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับไม่ต้องไปเก็บสีอะไรเลยใช้ได้เลยนะครับคันนี้นะ นะมาดูภายในในส่วนของภายในนะครับ ภายในตัวรถนะครับ ภายในนะครับ เจ้าของเดิมเขาซื้อต่อมือมานะครับ ก็เป็นสภาพนี้เลย ก็ใช้มากัน ห้าหก ปีแล้ว ก็เบาะก็จะเป็นทรงวัยรุ่นนะครับ เป็นเบาะทรงวัยรุ่นนะฮะ ก็จะมีขาดบ้างนะครับ มีขาดบ้าง ก็นั่งได้ไม่ยุบนะครับ นั่งได้ไม่ยุบไม่ไรนะ นั่งได้นะครับ ก็ไม่ได้ซักเลย ก็สภาพนี้แหละฮะนะครับ เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงมีครบนะครับ มีทั้ง front แล้วก็ preamp ก็มีซับวูเฟอร์ข้างหลังตู้ใหญ่เลยครับ มีสองดอก ดอกใหญ่เลย ตึบๆเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ฟังนะไปดูส่วนของด้านหน้าตัวรถแล้วก็ห้องเครื่องนะครับ ดูห้องเครื่องกันนะครับว่ามันสวยขนาดไหนนะครับคันนี้นะแม่นี่ครับห้องเครื่องนะครับ เครื่องก็เป็นเครื่อง ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องเลย เครื่องเดิมติดรถมาตามเลขเล่มเลยนะครับนะ เครื่องดีขับดีนะครับ ดูความเดิมของซอกซุ้มของห้องเครื่องก่อนนะครับ นี่ดูกระจังหน้าตอนในนะครับ สติกเกอร์ครบเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ นี่รถไม่เคยชนมาหนัก เม็ดอาร์คพวกนี้ยังเหลือนะครับ ถ้าไม่ชนมาหนักนะครับ เครื่องเข้าไปกระแทกนะครับ พวกนี้หายหมด สติกเกอร์หายหมด เพจหายหมดนะครับ คันนี้ได้ power นะครับพวงมาลัย power โรงงานนี่ครับ power steering นะครับ โรงงานกระปุกแบบนี้นะครับ ซุ้มเดิม ซุ้มเดิมนะครับ มาดูคานหน้านะครับ คานหน้าความเดิมข้างหน้า จุดสังเกตก็จะมีนะครับ เลขตอกตรงคานหน้านะนะฮะเลขตอกตรงคานหน้า แล้วก็คานเดิมๆนะครับ นี่คานเดิมนะครับซอกซุ้มพวกนี้เดิมนะครับ มาเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับนี่ครับ เป็นไงครับ เสียงเครื่อง นิ่มๆเลยนะครับ คอมทำงานนะครับ นี่แอร์เย็น แอร์เย็นคอมทำงานนะฮะดูนะครับไอน้ำมันนะครับ ในอัดไม่มีเลยนะครับเร่งดูครับรถไม่มีไอนะครับนะฮะนะครับ เครื่องนิ่มนะครับรถคันนี้ขับดีเร่งดี เดี๋ยวพาไปขับกันแล้วจะได้ได้รู้ว่ามันขับดีขนาดไหนนะครับเร่งแซงได้ทันใจนะครับ ไม่อืดด้วยแล้วคันนี้ขับดีนะครับหม้อน้ำผมอยากจะเช็คจังแต่ผมขับมาไกลอะครับยังไม่กล้าเปิดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูกัน ลองดูกัน นะครับ เช็คความร้อนนะครับเช็คความร้อนอ่า ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับค่อยๆเปิดนะครับเทคนิคนะครับคือเราค่อยๆแง้มนะครับค่อยๆแง้มให้แรงดันมันออก แง้มตรงข้างหน้านะครับอย่าแง้มหาตัวเองนะครับนะ อ่านี่ออกหมดแล้วครับฝาก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ ก็คอยดูว่าแรงอัดน้ำมันเออน้ำมันหมดหรือยังค่อยเปิดนะครับดีครับนี่ นะฮะ นิ่งนะครับไม่มีฟองอากาศนะครับ ฝาสูบโอเคนะครับ ฝาสูบโอเคถ่ายมีความร้อนปกตินะครับ นะ รถคันนี้ก็เป็นรถขอนแก่นเลย รถที่ขอนแก่นเลยเปิดที่ขอนแก่นเลยนะครับ นี่ ดูครับ ไม่มี ฟองอากาศขึ้นมานะครับ น้ำนิ่งๆ อ่านะครับ เดี๋ยวพาไปลองกันนะครับว่าอัตราเร่ง ช่วงล่างต่างๆนะครับเป็นอย่างไรนะครับนะ อ่าคันนี้ก็จะบอกราคากันนะครับอ่าก่อนที่เรา จะไป ลองขับนะครับลองขี่ดูนะครับ ผมจะมาบอกราคากันตรงนี้นะครับ เจ้า Toyota Hilux Mighty X คันนี้นะครับ ปีสามเจ็ดนะครับพวงมาลัย power แท้ ผมเปิดราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มนะครับ กับรถเก่านะครับสภาพแบบนี้เริ่มหายากกันแล้วนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาเงินสด ก็ต่อรองกันได้นะครับใครสนใจก็ มาดูรถนะครับ ได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับติดต่อผมโดยตรงก็เบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง ผมออฟนะครับ นะครับฝากไว้อีกทีครับใครที่กำลังมองหารถมือสองนะครับ อยากรู้ว่าสภาพเป็นอย่างไรนะครับ นะฮะที่นี่ก็ มีให้ได้รับชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับกลางเก่ากลางใหม่นะครับ ส่วนมากผมจะรีวิวรถเก่านะครับผมชอบรถเก่าสภาพ น่าใช้แบบนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อกันมาแล้วกัน นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับกดติดตามกันไว้หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ มีคันไหนมาใหม่นะครับจะได้ จะได้รู้ก่อนเพื่อนเลยครับกำลังมองหาอยู่เผื่อผมมีรถสภาพที่มันสวยกิ๊บมันก็มีนะครับหรือว่าสภาพไม่เท่าไหร่แต่ราคามันเร้าใจมันก็มีเหมือนกันนะครับนะ ต่อไปเราจะ พาไปลองขับกันนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในห้องโดยสารแล้วนะครับนะครับก่อนจะ ไปลองขับเรามาดู มาตรวัดต่างๆนะครับการใช้งานมาตรวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับแรงดันน้ำมันเครื่องเข็มวัดต่างๆใช้ได้ครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนนะครับนี่ครับเข็มความร้อนก็อยู่ตรงกลางนะครับความร้อนของเครื่องวัดรอบนะครับนะ วัดรอบขึ้นความเร็วนะครับเดี๋ยวออกเคลื่อนรถเดี๋ยวความเร็วขึ้นนะครับว่าจะเป็นแรงดันแบตเตอรี่หรือว่าระดับน้ำมันนะครับ ก็ขึ้นหมดนะครับขึ้นหมดนะ แอร์นะครับก็ได้หมดเลยพัดลมหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ก็อุณหภูมิตรงนี้นะครับนะ เครื่องเสียงนะครับมาลองกันนะครับ นี่ เร่งเสียงดู นะครับ อ่าเครื่องเสียงดังนะฮะ อ่า อ่าไปครับ ไปลองกันดีกว่าครับ ทุกอย่างใช้ได้ครบหมดไม่ว่าจะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ hazard นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ไฟรีไฟหน้าอ่าตอนนี้ยังไม่เห็นเพราะยังไม่มืดนะครับออกหมดทำงานได้หมดปัดน้ำฝน นะครับหนึ่งสองสามสี่ นะ นี่ ใช้ได้หมดมาครับ ไปลองกัน รถคันนี้ขับดีมากเครื่องดีมากเลยนะครับ นะ ผมการันตีเลยครับ มาทดลองขับดูเลยนะครับคันนี้นะฮะ รถขับดี ไม่อืดนะครับ ปกติรถเก่าก็จะติดอืดนิดๆนะครับรถคันนี้วิ่งแซงในระยะขับหันได้เลยช่วงล่างดีนะครับเลี้ยวคม แน่นนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหมากปีกนกลูกหมากคันชักคันส่งแน่นหมดนะครับไม่ได้หลวมเลย นะ นี่เบรกต่างๆใช้ได้ดีรถคันนี้พร้อมใช้จริงๆนะครับ นะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองของเหลวพวกนี้ครับแล้วก็เติมน้ำมันใช้ได้ยาวๆนะครับ นะครับ คันนี้ก็มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย นะครับ เนี่ยผมเข้าโค้งสลาลมดู ซัดยาวๆได้เลยหนึ่งสองสามสี่ปึ๊บ นะครับ โค้งขวาต่อปึ๊บ นะครับอัตราเร่งแป๊บเดียวนะครับ นี่เกียร์สามนะครับ เดี๋ยวแปดสิบแล้วในซอยเล็กๆผมทำได้นะ นี่ครับในซอยเล็กถนนเล็กๆทำได้เลย นะครับ อันนี้ก็วิ่งมาแล้วร้อยยี่สิบได้นะครับร้อยยี่สิบได้นะครับ ก็ฝากคันนี้ไว้นะครับใครที่สนใจก็โทรกันเข้ามาหรือว่าทักแชทได้นะครับ มีช่องทางการติดต่อมีเพจนะครับผมมีเพจ Facebook นะครับก็ชื่อ TP AUTO นะครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเลย TP AUTO แล้วก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็คันนี้ก็ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ก็ ขอลาไปกับคันนี้นะครับ Toyota Mighty X นะครับ สภาพนี้หายากแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนะครับ ติดตามกันรับชมกันไปนะครับนะครับ อ่าใคร มีรถมือสองแล้ว หรือว่าจะมองหารถมือสองอยู่ อยากรู้เทคนิคนะครับ ในการดูรถนะครับ รุ่นต่างๆนะครับ ผมมีเทคนิคดูนะครับ ไม่แน่นะครับ อาจดูรถมือสองเป็นนะครับเราจะได้ไม่โดนโดนหลอกนะครับ อันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ใครสนใจก็โทรมากันครับ ขอบคุณครับ